อันไหนจำไม่ได้เนี่ยเอามาลูบหัว อ่าลูกเจี๊ยบขอพร เฮ้ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เอ้ยเหมือนว่าจะต้องใกล้สอบแล้วเนี่ย สอบวันไหนนะดูตารางสอบก่อน ฮะ พรุ่งนี้สอบแล้วและนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ทำยังไงดีเนี่ยจะอ่านหนังสือทันหรือเปล่า ไปดูวิธีเอาตัวรอดเตรียมตัวสอบถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ากดเรียบร้อยแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ หนึ่งบนบานศาลกล่าว เฮ้ยถ้าจะให้อ่านหนังสือตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วเนี่ยทำไงดี อ๋อเรามีตัวช่วย ลูกเจี๊ยบขอพร เจ้าลูกเจี๊ยบจ๋าช่วยให้ลูกได้สอบผ่านด้วยเถอะขอให้ผ่านไปทุกข้อด้วยนะสาธุ เออขอพรเสร็จแล้วไม่ต้องอ่านแล้วหนังสืออะนอนเลยละกัน เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไว้ใกล้หัวด้วยละกัน
Okay. Yeah.
สองเข้านอนเร็วๆ เล่นโทรศัพท์
พี่ใบเตย วันนี้ต้องเข้านอนเร็วๆนะลูก เพราะว่าพรุ่งนี้จะสอบแล้ว
โอเคโอเค
พี่ใบเตยนอนหรือยังลูก
นอนแล้วนอนแล้ว
นอนแล้วตอบแม่ได้ยังไง
โอ้
นอนเลยนะพี่เตย พี่ใบเตย แม่เห็นนะว่าแอบเล่นโทรศัพท์ในผ้าห่มอ่ะ
อุ้ย
นอนเลยนะเดี๋ยวนี้เลยพรุ่งนี้จะสอบ
โอเคโอเค แม่นี่รู้ทันหมดเลยนอนกันละกันนะ สามฟิตร่างกาย โอ้ ง่วงมากเลยอ่ะอ่านหนังสือมันก็ไม่รู้เรื่องมันจะทำยังไงให้มันตื่นดีนะ อ๋อรู้แล้วฟิตร่างกายสักหน่อยมันจะได้ตื่น มาเรามาวิดพื้นกันดีกว่าเอ้ยอ้า อ้า เอ้ยอ้า อ้า เออเปลี่ยนมาก เฮ้ยย่า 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 ย่า เฮ้ยย่า เหนื่อยแล้วอะ แต่มันเหนื่อยมากเลยอะไม่อ่านละกันหนังสือนอนเลยดีกว่า สี่ อ่านหนังสือให้หนักแน่น เอ้ยง่วงจังเลยแต่ว่าก็ต้องอ่านหนังสือเนี่ยเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องสอบแล้วถ้าไม่งั้นต้องสอบตกแน่ๆเลย แย่จริงต้องอ่านหนังสือต่อไป อ่านให้หนักแน่น ฮ่าข้อสอบจะออกอะไรเนี่ยต้องอ่านทั้งเล่มเลยเอ๊ะใครไลน์มา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องอ่านอย่างหนักแน่น โอ้ใครไลน์มา โอ้ยไม่ได้ อ่าน โอ้ ไม่ เราต้องตั้งใจอ่านหนังสือเราต้องหนักแน่นเราต้องไม่ไปสนใจมัน ถึงจะอยากดูแค่ไหนก็เถอะ อ้า โอ้ใครไลน์มาตั้งสิบแปดข้อความ โอ้ ไม่ไม่ไม่ต้องอ่านอย่างหนักแน่นอย่างแน่นหนักแน่นหนักแน่น ห้า เอาหนังสือลูบหัว โอ้โห มันยากมากเลยอะทำไงดีเนี่ย ต้องจำไม่ได้แน่เลย อ๋อนึกออกแล้วมีวิธีที่ใช้ประจำประจำอยู่ อันไหนจำไม่ได้เนี่ยเอามาลูบหัว อ่ามันก็ต้องได้ผลสิหนังสือลูบหัว อ๋อวิชานี้ไปแล้ว วิชาต่อไป รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย อ้ายรู้สึกความจำเต็มสมองหนักแน่นมากเวอร์ อย่างนี้ก็ไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วความจำนี่เต็มหัวไปหมดเลย โอ้ตัวหนังสือนี่ไหลเข้าสมองเต็มเอียดเลยไม่ต้องอ่านหรอกแค่นี้เอง นอนเลยละกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก่อนเข้าห้องสอบก็เอามาลูบหัวอีกรอบนึงเจ๋ง เป็นไงกันบ้างล่ะคะสำหรับคลิป ห้า วิธีเตรียมตัวสอบค่ะ นี่คลิปนี้นะคะก็เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะห้ามเอาไปลอกเลียนแบบนะคะใกล้สอบแล้วนะคะเพื่อนๆก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วมาคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมอ่านหนังสือกันนะ